สวัสดีครับมันจะมารีวิวของเล่นให้ผู้ชมครับ
ไหนขอดูหน่อย
ให้ฉีกนี้เลย
แกะเลย
นี่ไงฉันนั่งดูกับชูมากับเบเดอร์แล้วก็กับพี่กายไหม นี่ไง ของเล่นเชิฟดับเบิลมาเชลนี่ไงพวกนี้นี
ใช่ใช่จริงๆด้วยไหนมันเป็นคืออะไรลองดูแกะดูสิ
่ มันคือ ออเลนไง รถจำไม่ได้
ว้า
แกะออกมาให้หมดเลย
ว นี่ไงทุกคน
ข้างหลังนี่ไง
ข้างหลังเป็นอะไร
ชูมาเชิฟ แต่ นี่
เอาแกะเอาก่อน
ไดเดอร์แล้วก็ดับเบิล
เดี๋ยวแม่จะแกะช่วยมาวินก่อนนะ
โอ้เดี๋ยวเรียงก่อนเรียงก่อนไหมเอาเรียงก่อนไหม
เอาเรียงก่อน
ว้
อาจจะเรียงก่อนนะเดี๋ยวมาวินจะเรียงให้ก่อน
โอเค
าว
เฮ้ย
เดี๋ยวมาวินค่อยแกะนะ
ดูด็อกหนีจากรถ
เดี๋ยวจะเรียงให้
มาเชลหนีจากรถเฮ้ยมาเชลหนีจากรถ
ใช่ใช่เดี๋ยวมาวินจะเรียงให้ก่อนนะแป๊บนึงนะ ได้ไหมครับ
เชลหนีจากรถ ชูกายหนีจากรถ ออกก่อนออกก่อน
นี่ไง
ทุกคนนี่ไงทุกคน
เดี๋ยวมันจะตกเอาแบบนี้เอาแบบนี้เอียงแบบนี้
นี่
ว้าวไหนแกะออกมาให้เพื่อนๆดูหน่อย
ไงครับ โอเค ตรงนี้นะ
แกะทางไหนล่ะ
ทางนี้ไง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ด้านนี้นี่ไงอ่ะ
เดี๋ยวเอามาเรียงกันดูว่ามีใครบ้าง
โอ้ยด็อกกี้หลุดด็อกกี้หลุดด็อกกี้หลุดของรถ นี่รถฉันที่
นี่ใครนี่ใครคนนี้ใคร
ดูด็อก แล้วก็ดับเบิล
ดูด็อกนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะ
ดับเบิล ดับเบิลดับเบิล ไดเดอร์ไดเดอร์
คนนี้ชื่ออะไร
ดับเบิล มาเชล
มาเชล
ด็อกกี
อันนี้ล็อบเบอร์
้
ไหนมาเชลนี่มาเชลนี่มาเชลนี่มาเชลมาเชลนี่เป็นรถอะไร
มาเชลด็อกกี้ รถดับเพลิง
รถดับเพลิงนะครับอันนี้ใครนี่คนนี้ใคร
รถด็อกกี้เพื่อเก็บขยะ
รถล็อกกี้เก็บขยะเนี่ยนี่ใครนี่ใครคนนี้ใคร
แล้วก็ชากาย ชูมาชูมา
ชูมานี่ขับอะไรอ่ะ
เฮลิคอปเตอร์ ขับเรือ
เรือ
นี่ก็ด้วย
นี่ใครนี่ใคร
ชากาย
สกายนี่ขับอะไรคะ
ขับข้ากับ ขับเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์เหรอ
มีบนแล้ว
นี่คนนี้คนนี้คนนี้ คนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
คน นี้มาใหม่ลูกยังจำไม่ได้
คนนี้จำไม่ได้เหรอคนนี้เป็นใคร
ไดเดอร์
ไรเดอร์ไรเดอร์นี่ขับอะไรเป็นหัวหน้าเหรอ
ใจหัวหน้า
แล้วกันคนนี้
เชิบเชิบเชิบ
เชิฟเชิฟเชิฟนี่สีม่วง
เชิบสีเหลือง ไม่จ๋าเชิบต้องเป็นตัวนี้
<laughs> เชิฟสีอะไรอ่ะ
สีน้ำเงิน
ใช่ไหม
แล้วก็ด็อกกี้ตัวนี้สีเขียว
ใช่ไหม
ก็ชูมาสี ส้ม แล้วก็ สกาย สี
สีอะไร
ชมพู
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
สีชมพู แล้วก็ ไรเดอร์
ไหนไรเดอร์
นี่
ใช
ไรเดอร์ถอดได้ไหม
่ ถอดได้
ไป
มันถอดได้หรือเปล่าล่ะ
นี่ได้
โอ้ว้าว
ได้อยู่ เตือนได้ไหม นี่กับว่าตายเหมือนเดิม
ขับรถได้
มาเลย
มาเลยมาเล่นกันเลย
จ๋าต้องเรียงให้เรียบร้อยก่อน
ครับ
ได้เพียง
Happy Show Happy Show
เรียงเรียงเรียง
เดี๋ยวจะตามชื่อเดี๋ยวตามชื่อเดี๋ยว
ชึบชึบ ชึบ ฮอปโชว์เรียบไปทางที่ เคยมีเงินไว้แต่เรียกเพื่อทำไม สิบ ด้วย ตื่นที่ได้แต่ด้วยเชฟต้องที่ ให้เขาเปิด ฮับโชว์ฮับโชว์กาดีไปนุ่นวายฮับโชว์ฮับโชว์ กาดีไปทางที่ ช่วย
นี่
ฮับ จ๋าประกอบั
คร บ
นะทำอะไรได้หน่อยจับมื
เดี๋ยวพ่อทำให้พ่ อทำให้
อรถ แต่ทำด้วยนะ
ทั้งหมดมีกี่คันล่ะครับลองนับให้เพื่อนดูสิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
กี่คันล่ะ9 คัน
9 คัน
ฟิวคนนี้ใครนะ
ไรเดอร์
ไรเดอร์ใครคนที่สอง
ดูดอฟ
รูดอฟ
ดับเบอร์
บัปเปอร์
มาเชล
มาเชล
เชิฟ
เชิร์ฟ
ตุกกี้
ล็อกกี้
คิวมา
ชูมา
ออเลส
ออลิส
แล้วก็สกาย
สกายทั้งหมดเป็น9 คนนะ
มาเล่นกันเลย
แสดงว่าถ่ายมุมไกลแต่มันไม่เห็นรูปหน้าลูก
จ๋าจะเป็นไรเดอร์
นี่ไงมาเชล
จ๋าใส่ของมันจ๋า
นี่
เวอร์สวัสดีทุกคนดีมากเลย
สวัสดีทุกคนวันนี้มีภารกิจหรือเปล่า
มีคำช่วยเหลือว่า
ช่วยเหลืออะไร
ช่วยเหลือ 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 ก็ชิล่ากับบ๊อบบี้หน่อย
ช่วยเหลือก็ซิล่าก็ซิล่ากับว่าพีเป็นอะไร
ติดอยู่บนภูเขา
ติดอยู่บนภูเขาอ้าวไรเดอร์ไรเดอร์ไรเดอร์ให้เพื่อนไปทำอะไร
ให้เพื่อนมาโชว์เอาบันไดขึ้นมา
ได้เลย ไหนก็ซิล่าอยู่ตรงไหน
ตรงนี้แล้วก็ป้าวีตรงนู้น
ไหนไปช่วยยังไงล่ะ
ต้องเอาบันไดขึ้น
วินขับไปเลย
เอาบันไดขึ้นตีด เป็นไรเดอร์ถอดจากรถออกมาเดินขึ้นไปมันเลยตีดตีดตีด จิ๊บ
ไปช่วยลงมาเร็ว
เหยียบปากกา ตีดตูม เอานี่ด้วยบาบาบี
ช่วยได้แล้ว
ใช้ทั้งหมดได้แล้วเพื่อน
ดิ วู้ฮู้
ก็ไปจับ ภูเขาให้แตกไปเลยดับเบิล
ดับเบิลนี่ไปเจาะภูเขาให้แตกไปเลย
เอานี่ออกมา จอเลย เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไม่จ๋า
ครับ
มา
นี่คนนี้เล่นไปแล้วคนนี้เล่นไปแล้วเอาเหลือไอ้พวกนี้
พวกนี้ เป็นหน้าที่ ไม่จ๋าทำไหนจะเป็นอันนี้แล้วกัน
ครับ เอาภารกิจใหม่มา ภารกิจใหม่มา
มาแล้ว
คนนี้ทำอะไรอะครับ
คนนี้ไว้ เก็บขอนไม้
เอาไว้เก็บขอนไม้เหรออ่ะ
นี่ข้างหลัง
ขอนไม้ขวางทางเหรอ
เลย ได้ อยู่ ตรงนู้นนู่นนู่น
ตรงนู้นเหรอมาวินไปช่วยเลย
โอเค บึ้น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  ขึ้นมาแล้วขึ้นมาข้างบนแล้ว ขึ้นมาข้างบนแล้วเอ็มอิมนี่ ปิ้วปิ้ว ไอ้น้ำแข็ง
ช่วยได้หรือยัง
ชึบ จุ่มตัวได้แล้ว บึ้น บึ้นบึ้นบึ้น
ตู
ตุ้ม
มกลับมาแล้วคนนี้ภารกิจเสร็จแล้ว ภารกิจ3คนเสร็จเรียบร้อยเหลือใครบ้างครับ ไรเดอร์
ชกาย
บอกให้ทุกคนไปเลยสกายไปไหนเนาะ
เป็นหน้าที่ว่าอยู่ตรงไหน เกิดเหตุอยู่ตรงไหนก็ไปช่วยได้
โอเค บินเลยบินเลยบินขึ้นฟ้าไปเลยตุ้ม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 
บึ้นบึ้นบึ้นบึ้ น
เจอหรือเปล่า
โอ้เจอแล้วรถติด เจอแล้ว
รถติดเลยเอามาเลย
อันนี้เชียร์เร่งมาติด
ช่วยช่วยช่วย มาแล้วโอ้ รถคันใหญ่ติดเหรอ
มันใจเลย เอาเลยเห็นแล้วเห็นได้
เสร็จแล้วคนนี้ภารกิจเสร็จแล้วนะครับ
เอาชูมาชูมาชูมา
ชูมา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 ไปช่วยใครดีเอ่
ไปช่วย
ย ไปช่วยใครดี
ไปช่วย ใคร
เดี๋ยวไปช่วยรถคันนั้นรถคันนั้นตกในแม่น้ำนั่นน่ะเห็นไหม อยู่บนเก้าอี้น่ะ
เฮ้ย
ไปเอามา
จะให้จัดให้มันตกน้ำก่อน
ใช่ ตู้มโอ้โหตกน้ำไปแล้วไปเลย ชูมาเหรอเขาชื่อชูมาเหรอ
รับรถ
ขึ้นมาได้แล้วภารกิจเสร็จสิ้น
ปี๊บ แล้วก็
มาคนต่อไปคนต่อไปเหลืออีก3คนนี่
เรียบร้อยด็อกกี้ด็อกกี้
ล็อกกี้ทำอะไรเก็บขยะนั่นไงเศษขยะเต็มไปหมดเลย
โอเคเดี๋ยวข้าจะไปเก็บเองไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วง
แหลกใครเยอะเยอะ
เอาเก็บขึ้นมาเก็บขึ้นมาเก็บขึ้นมาใส่มือแม่ไว้
เก็บ เยยกขึ้น ยกขึ้นมาเยี่ยม ชื่อ
มีอีกไหมคะ
นี่อยู่ข้างใน อันใหญ่เลยอันใหญ่เลยเนี่ย
ว้าว
แต่ว่าข้างบนบีบแป๊กแป๊กข้างในนี่
ภารกิจเสร็จสิ้น
มันจะได้บีบแป๊กแป๊กได้นะ
ไหน
นี่แป๊ก
นี่แน่มันดิแป๊กๆเลย นี่แน่
โอ้
นี่แน่
โอ้จ๋าโอ้จ๋า
เอาเก็บไว้ก่อนเอาเก็บไว้ก่อน
พูด แมวเรากินแฮมเบอร์เกอร์เสร็จแล้ว
ทำภารกิจเสร็จแล้วเหลืออีก2คน
อยากเอานี้ให้ดูกินลงก่อน
โอเคอันนี้เบรกไว้ใช่ปะ
แล้วก็เชิบเชิบเชิบเชิ
เชื้อไปทำอะไรนะ
บ เป็นหน้าที่จับโจร
จับโจรเหรอเอ๊ใครจะเป็นโจรนะ
เอา
ก็อดซิลล่านี่แหละก็อดซิลล่าไปแอบกินขนมใช่ไหม
ไม่ใช่แม่จ๊ะ
อ่ะ
ตัวนี้ตรงนี้ตั้งหากแอบกินตัวโหนเก็บ
ใคร ไปเอามาไปเอามาเลย ไปเอามาเลยครับ
เก็บ แต่
นั่นไง ไปเลย
ยับแล้ว ดูนี่เป็นหน้าที่ของคุณตำรวจ
จับส่งคุณตำรวจไปเลย
จับมาเลยนี่แน่นี่แน่
โอ้
ไอ้พลัด กินนี่แน่
เสร็จสิ้นภารกิจเหลือคนสุดท้ายแล้วครับ
ดูนะ ดูนะ ดูนะเนี่ยเป็นหน้าที่
บูลด็อกเขาทำอะไรครับหน้าที่ของเขา
เป็นหน้าที่
รถพยาบาลเหรอ
เป็นหน้าที่ของ Paw patrol เพื่อเอาลูกหมาขึ้นรถ
เอาลูกหมาขึ้นรถเอาพวกนี้กลับบ้านเหรอ
ใช่
อ๋อ
ขึ้นรถฉันเลยขึ้นรถฉันเลยต่อแถวกับข้า
โอเค ต่อแถวต่อแถวกลับบ้านต่อแถวต่อแถว
เข้ามาตรงนี้
ใจ
ชิบ
อ่ะ
ฮับโชว์ฮับโชว์กาดีไปอยู่ทั้งที่เทือกวันเหินไว้กาดีไปใช่ไหม
ทำอะไรได้นะนี่
เอา
แม่จ๋า
มา
มาเลย
เลย
เอาทุกคนไปดีกว่าเนี่ยดูนี่
ทุกคนกลับบ้านแล้วเสร็จสิ้นภารกิจแล
แม่จ๋าเอาเนี่ยไป
้ ว อ่านให้ดูนะอันนี้เอาไอ้ขายลานตัวนี้ให้ดู
แม่จ๋า
มันเดินเองได้เอ้าอันนี้หลุดแล้ว ต่อประกอบเข้าไป
จ๋า จ๋า
ได้ไหม
จ๋า
ดึงถอยหลังแล้วก็ปล่อยมาไม่แต่จะเป็นคนรับ ปล่อยมาเลยโอ้โห เอาคนต่อไปครับ
แม่จ๋า
คนต่อไปเนี่ยคนต่อไป
โอเคอย่าเพิ่งไรเดอร์ดีกว่า
ทำอะไรเดอร์อะไรเดอร์ทำได้หรือเปล่าเนี่ย
ไรเดอร์ ไรเดอร์ ทำไม่ได้
โอ้ยไรเดอร์ทำไม่ได้
ไม่จ๋า ไม่จ๋าต้องให้มันได้เดือยกแล้ว
โอ้มาเลย
ยกล้าเลยยกล้าเลย
คนนี้
พ่อเองครับ
ตัวนี้ใคร
ครับ
เดิน แต่เดินหายกล้อชิ่งมาเลย
ใช
ใช่
่
เอาตอนคราวนี้ถอยหลังถอยหลังแล้วก็ปล่อยมาไม่จ๋าจะรับ
ปี จอก่อน ก่อน
ตัวนี้ชื่ออะไรนี่
ดับเบอร์
รับเบอร์
รับเบอร์มารับเบอร์มาไม่จ๋าจะรับแล้ว
ไหน
วิ่งเจ้าก็เฮียแตกก่อน
จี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 
เรียบร้อย
ไม่ใช่เราก็ถอยหลังไปปุ๊บ ปล่อยมา ทำไม
ดึงไปก็ได้ดึงไปก็ได้
อ้าวคราวนี้
นี่คือใครครับ
มาเชล
มาเชลมาแล้วตุ่ม มาคันอื่นมา
ดูดับ
โอ้ชิว
ดูดับชิงดูดับชิงดูดับ
มาคันอื่น
ดูมา
เอาใหม่ ชิวชูมาก็ชิ่งเหมือนกัน
ชูมา ดักกี้
อันนี้ค่ะนี่มามุมนี้หันหน้ามาทางนี้ ปึ๊บปล่อยมาเลยนี่ตุ่มอันนี้ใครนะ
ด็อกกี้
ด็อกกี้
เชฟ
เชิฟมาเลยไปเชิฟมาเลย ไม่ถึงเลย อ่ะคนนี้ คนสุดท้ายแล้ว
สุดท้าย
แค่กายบินก็มาได้
ติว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 สกายหมุนได้ไหมถอยหลังได้ไหม น่า
แม่จ๋า แค่กายเหมือนไปได้
ใช่
แล้ว
หนึ่งสอง
พี่ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ